สวัสดีตอนเช้านะครับผมกับทุกท่านที่ติดตาม ช่องบ่าวอ้นคนมักเลาะกับคลิปชาบูชูชินะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาดูว่าแต่ละวัน ชูชิกับชาบูทำอะไรกันบ้าง หลังจากตื่นนอนตอนเช้าเลยนะครับ ทีนี้น้องตื่นแล้วนะครับผม น้องตื่นแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกิจวัตรกันเลยนะครับผมไปบูลุกไป บู ไอ้ ตัวนี้จะนอนขี้เซาเลยนิดนึงนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นพี่ก็ครบ2 เดือนพอดีนะครับ ตื่นแล้วตอนนี้10 กิโลนะครับไปบูเปิดเราจะเปิดกรงกันเลยนะครับ ดูนะครับว่าน้องจะทำยังไงบรรยากาศตอนเช้าดีครับไปบูมาเร็ว ไม่เข้าไม่เข้ามาเร็วไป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 มาเร็ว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  นะครับตอนนี้ก็วิ่งมาแล้วนะครับ ไม่เอานะครับ <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ชูชิมาชูชิมา เดี๋ยวไปไป ไปไปไป ไป มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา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  มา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  มาเร็ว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  บรรยากาศก็ ดีหน่อยนะครับผมตอนเช้า วันนี้ฝนตกนะครับผม นะฮะ มาเร็วไป ไปลูกไป ไป ไปทำภารกิจให้เรียบร้อยนะครับ ตอนเช้าน้องก็จะวิ่งเล่นนะฮะพาน้องวิ่งเล่นก่อนนะครับผม ชาบูกับชูชินะครับบรรยากาศดีเลยนะครับผมตอนเช้า เดี๋ยวก็วันนี้ พาวิ่งเล่นก่อนนะครับ หลังจากตื่นนอนเสร็จแล้วก็ กินข้าวนะครับ ตอนนี้ก็จะทำภารกิจตัวเองก่อนนะครับ วัยนี้กำลังซนนะครับผม เจอย่าง ไปทำภารกิจตัวเองให้เรียบร้อยไปลูกไปไปไปบูไป ไปชี้ไปชี้พาน้องมาลูกมามาเร็วมามา มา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 ลูกมา มาลูกไป ชาชูก็จะทำภารกิจตัวเองนะครับ จะพาน้องวิ่งเล่นก่อนนะครับผม กินอะไรอีกแล้วนี่
ว้าย กินยาเป็นบ่ได้กินอ่ะ บ่กินบ่แม่นข้าวมันบ่แซ่บ
บูมาบูมา ชอบกัดชอบแคะนะครับ ตัวเล็กนี่ก็ ตอนนี้มีคู่แล้วนะครับ เฮ้
เด้อบูเด้อชีเด้อเฮ็ดเพลงเด้อเจ็บได้
ตัวนี้ ชาบูนะครับมาทีหลังเพิ่งเข้าวัคซีนนะครับ เข็มแรกส่วนชาบูนี่ก็วันที่20ชูชินะครับชูชิวันที่26ก็เข็มที่2นะครับผม นะครับ ตัวนี้ไปไหนก็ไปด้วยกันนะครับ สำหรับ2ตัวนี้ ติดแล้วนะครับ ไม่มีพี่น้องก็ร้องไม่มีน้อง พี่ก็ร้องนะครับผม ต้องแพ็คคู่ มาไม่เอามานี่เร็ว เจ๊ ไปด้านหลังไปไม่เอาตรงนี้ เอาตรงนี้ไป เร็ว ไปเล่นผู้นะ เดินผู้นะไป เร็วโอ้ยไป ส่วนซูชินี่อุ้มไม่ได้เลยนะครับหนักนะครับผม ไป นี่เร็ว ข้าวเย็นหรือยัง ไป วิ่งเล่นเร็ว เดี๋ยวจะลองเรียกน้องนะครับผม ซูชิ ชาบู1 2 3มาแล้วมาแล้วนะครับผมกระต่ายน้อยมาแล้ว <laughs> มาแล้วมา ชี้ นี่ น้องเคี้ยวอะไรกันเนี่ย ต้องติดตามทุกฝีก้าวนะครับ น้องชอบ หยิบอะไรก็มากัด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 แล้วก็กิน กินเลยเผื่อโดนสิ่งสกปรกนะครับ ก็ติดลำไส้นะครับทีนี้เป็น ลำไส้กระเพาะอักเสบนะครับทีนี้
นะชี้ข้อชูชีก่อนนะ
นี่รับแดดนิดนึงนะครับไปอีกแล้ว เจนี่นะมันมีอย่างเดียวนี่ พอหรือยัง พอหรือยัง ไป ไปกินน้ำไปกินน้ำแล้วก็ ไปกินข้าวไป มาแล้วค่อยมาวิ่งเล่นต่อไป เดี๋ยวจะพาน้องไปกินข้าวก่อนนะครับผมเพราะว่า 7:30แล้วนะครับ นะครับท่านผู้ชมว่า จะกินหมดหรือไม่ มา โอเคลุก นี่บลู ลุกกันไหม ตัวเล็กฟาดเรียบ ตัวใหญ่ยัง แซ่บบ้า ต้องเอาล่อใส่ปากก่อนนะครับผม เอา โอเค ลุยไปเลยมีไข่ด้วยนะครับ มีไข่มีฟักทองมีข้าวสวย ดูน้องนะครับโอ้มันก็เมื่อตอนนั้นแล้วนอนกิน ลูกกินดีๆ อันนี้ ล่อใส่ปากก่อนนะ โอเคมานี่กินมานี่ สุดยอดของความขี้เกียจ มาลุกแล้วไหม ลุกแล้วนะครับผมจัดไป นะครับรอดูนะครับ รอดูว่ากินข้าวเสร็จแล้ว กิจกรรมน้องต่อไปจะทำอะไรนะครับผม
เอาเลยนะครับผมสำหรับ หลังจากที่ทำภารกิจเรียบร้อยนะครับกินข้าวเสร็จ สภาพณตอนนี้ครับ ตายหมับ
เจ๊ โบ
เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชม
ไม่มีใครตื่นครับ เข้าไปปีกวิเวกเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องบ่าวอ้นคนมักเลาะนะครับผมชูชิชาบูคลิปนี้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ